เอาไป present งานก็ได้ เอาไปเล่นเกมก็ได้ เอาไปตัดต่อวิดีโอก็ได้ เอาพกพาไปต่างประเทศ คุณจะรักที่นดุดพูดมาก เพราะปกติแค่อะแดปเตอร์นดุดอันเดียวก็หนักเกือบเท่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้ว ทุกคนวันนี้เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กที่พิเศษมาก Lenovo Yoga Pro เจ็ด ไอ รุ่นนี้ทุกคนมันคือการผสานระหว่าง Gaming Notebook กับที่มันคล้ายๆกับ Ultrabook ก็คือคุณจะไปเล่นเกมก็ได้นะ จะเอาไปทำงานเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แต่มันออกมาในรูปแบบที่มันไม่ดูสุดโต่งคือมันเป็นการผสมผสานทุกคนดูดิ เห็นไหมหน้าตาของเขา มันจะดูแบบว่าเหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยมากกว่า แต่ประสิทธิภาพนี่ต้องบอกว่าแรงจี๊ดจ๊าดกระชากใจมากๆนะคะ ด้วยตัว Intel ไอ เจ็ด เนี่ยที่เราจะพูดกันในวันนี้ด้วยวันนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันดูแล้วไม่ดูสุดโต่งก็คือแบบเออพี่ผมอยากได้เล่นเกมด้วยอ่าแล้วก็อยากจะเอาไปทำงานด้วย แล้วก็อยากได้จอสีสวยๆด้วย แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยทั้งหมดรวมอยู่ในนี้ละ Lenovo Yoga Pro เจ็ด ไอ ค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา เอาละทุกคนวันนี้เรามาในลุคของสาวออฟฟิศนะสาวออฟฟิศอย่างเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆครั้งเราก็อยากได้โน้ตบุ๊กแรงๆซึ่งโน้ตบุ๊กแรงๆนั้นมักจะไปอยู่กับ gaming โน้ตบุ๊กใช่ไหมซึ่งแน่นอนหน้าตาของเกมโน้ตบุ๊กก็คือแบบ gaming สุดๆไปเลย บางทีเราไปคุยงานเขาจะรู้สึกแบบเอ๊ะนิดนึงเหมือนกัน จริงอยู่มาเป็นสิทธิของเราเนาะที่เราจะเลือกโน้ตบุ๊กแบบไหนก็ได้ก็จริงแต่ว่าภาพลักษณ์ในการออกไปคุยงานมันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นนี่มันคือการผสานที่ดีมากให้คุณผู้ชมดู น้ำหนักของตัวนี้นะคุณผู้ชมมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นโอ้นี่ถือว่าเบานะ และนี่คุณผู้ชมดูหน้าตาของเขาเห็นไหม มันก็คือโน้ตบุ๊กที่แบบคล้ายๆกับพวก Ultrabook เลย แต่ว่าประสิทธิภาพนี่คือบอกว่าสุดๆ แรงสุดๆ เลยนะดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสเปคของเขาก่อนแล้วก็พาไปดูรอบตัวด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูค่ะ เริ่มต้นจากการออกแบบและหน้าตาผู้ชมอย่างที่เราพูดไปเลยว่ามันคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้กางจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ โอ้โห นี่คือแบบกางจอออกมาแบบสวยงามเลย ด้านหน้านะคะจะมีลำโพงคู่เนี่ยอยู่ตรงคีย์บอร์ดแบบนี้นะคะ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าเวลากดเนี่ยอาจจะมีเสียงนิดหนึ่งเดี๋ยวทำทำเสียงให้ดูนะผู้ชมในระหว่างที่พูดไปด้วยนี่นะคะ อาจจะมีเสียงเล็กน้อยนะอาจจะไม่ได้นุ่มนวลมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าลักษณะของการกดสัมผัสเนี่ยดีมากนะทำออกมาได้ดีมากๆเลย ขับเคลื่อนด้วย ซี พี ยู นะผู้ชมอย่าง Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะ ตัวนี้มี หก Performance Core แล้วก็ แปด Efficiency Core นะคะ ก็คือใส่เข้าไปแบบเต็มๆ ก็คือมี core แรงกับ core แบบทำงานทั่วไปนะ เพื่อประหยัดพลังงานด้วย ตัวการ์ดจอนะผู้ชมเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แบบ หก กิกนะ จี ดี ดี อาร์ หก เจ็ดสิบห้า วัตต์ ที จี พี นะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ สาม เค นะ เป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ชื่อว่า PureSight Pro นะคะ refresh rate เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อัตราส่วนหน้าจอนะคะ Screen Ratio เนี่ย สิบหก ต่อ สิบ ในขนาดหน้าจอ สิบสี่จุดห้า นิ้ว หน่วยความจำภายในท่านผู้ชมหรือว่า เอส เอส ดี เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะให้เป็นแบบ พี ซี ไอ Express เอ็ม ดอท ทู Generation ที่ สี่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะคะ แล้วก็ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิก เป็นแบบ on board นะ ด้วย bus speed นะคะ ห้ ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ รองรับในตัว network นะคะ อย่าง Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ หรือ Wi-Fi หก อี ที่เรารู้จักกัน ด้านหน้ามีกล้องนะคะ ความละเอียดแบบ Full เอช ดี เป็นแบบ ไอ อาร์ Camera ไว้ใช้กับ Windows Hello นั่นเองนะคะ โดยตัวเครื่องรุ่นนี้ผู้ชมมาพร้อมกับสีที่ชื่อว่า Tidal Teal นะคะ ก็คือมันจะออกฟ้าแบบเหมือน Teal and Orange อ่ะก็เป็นสีที่ทันสมัยมากๆ เอาไปวางตรงไหนเนี่ยก็รู้สึกว่าดูแล้วเรียบหรูดูแพงมากๆ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยต้องบอกกันว่าสิ่งที่เราชอบมากเลยคืออะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะปกติ gaming โน้ตบุ๊กนี่อันเท่าช้างนะคะ แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอะแดปเตอร์เนี่ยถือว่าเบาแล้วก็พกพาได้ง่าย ในขณะที่เราได้เครื่องที่แรงมากๆจาก Intel Core ไอ เจ็ด Generation ที่ สิบสาม ตัวนี้ด้วย โดยน้ำหนักของตัวเครื่องนะคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลกรัมนะคะ นี่คือน้ำหนักของเขา ด้านซ้ายของตัวเครื่องนั้นจะมีพอร์ตดังนี้ เริ่มต้นจากพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ เห็นไหมว่าแม้ว่าจะเป็นเครื่องบางๆแบบนี้เนี่ยเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ง่ายๆได้เลย แล้วก็มีพอร์ต Type C นะคะ ให้เราในสองอันรวมถึงมีตัวของ Thunderbolt เนี่ยอีกหนึ่งอันด้วยที่เป็นรูปสายฟ้าแบบนี้นี่คือ Thunderbolt นะ ขวามือผู้ชมจะเป็น ยู เอส บี พร้อมรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า ปุ่ม power นะคะ แล้วก็ตัวปิดเปิดกล้องตัวนี้ให้เราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยได้นั่นเอง เครื่องเนี่ยรับประกัน สาม ปีนะคะ ในราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ นั่นแหละคุณผู้ชมนั่นก็คือสเปคทั้งหมดนั่นเอง เราจะได้เห็นได้ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่โอเค ราคาก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถที่จะครอบคลุมการใช้งานได้ทั้งหมด เช่น คุณอยากจะเอาไปเสียบจอเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ มี มีอยากมีใช้ Thunderbolt คุณใช้ได้ คุณอยากจะไปเล่นเกมเล่นได้ คุณอยากจะใช้สีสันหน้าจอก็ดีมาก เราขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อน สีสันหน้าจอก่อนกันแล้วกันนะคะ สีสันหน้าจอของตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีสันเนี่ยดีมาก แล้วจอเนี่ยเป็นแบบด้านนะคะ anti glare นั่นเอง แสงสะท้อนเนี่ยจะน้อย เวลาคุณไปทำงานคาเฟ่หรือไปทำงานอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราบอกได้เลยว่าตัวจอเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะสมกับการใช้งานในเวลาที่มันมีแสงแดดเยอะๆ เพราะว่าจอแบบ anti glare แบบนี้แสงจะไม่สะท้อนนะคะ ในขณะที่สีสันเนี่ยกลับตรงแล้วก็สวยงามมากๆ เหมาะกับการทำแบบพวกตัดต่อวิดีโอได้สบายๆ คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะพกพาเครื่องเนี่ยไปต่างประเทศแล้วก็แบบอยากตัดต่องานด้วย ปกติแล้วเนี่ยนดุจจะต้องพกไอ้นี่ไปเลย gaming notebook นดุจใช้ Lenovo Legion อยู่ใครย้อนกลับไปดูได้นะนดุจบอกเลย คือประสิทธิภาพดีมาก แต่ว่าน้ำหนักมันต้องเยอะ เพราะว่ามันเป็น gaming notebook แล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยมันใหญ่มาก เราคิดว่าตัวเนี้ยมันมันมีความเบาขึ้น หนึ่งจุดสี่เก้า เนี่ยก็ไม่ถึงขนาดเบาหวิวขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หนักสำหรับประสิทธิภาพขนาดนี้ แล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยไม่ได้ใหญ่แล้วก็ยังชาร์จเร็วด้วย ตรงนี้เนี่ยพอเอาไปพกแล้วก็ใช้ในการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งดูทดสอบจากแอปพลิเคชันแบบตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะอย่าง CapCut CapCut นี่เขามีบนคอมเนี่ยนะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ก็จะทำให้ลักษณะของการใช้งานของเครื่องนี้เนี่ยเออมันเหมาะสมกับทั้งเอาไปตัดต่องาน เอาไปทำอะไรด้วยเพราะสีจอมันดีมากแล้วก็ประสิทธิภาพมันดีด้วย แต่หนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากก็คือในเรื่องของเกม เพราะคิดว่าหน้าตาอย่างเงี้ยใครจะไปคิดว่ามันเล่นเกมได้ดีมาก ตัว Call of Duty เนี่ยโอ้โหเวลาเล่นเกมนี่ หกสิบ เฟรมนี่ลื่นๆเลยเหมือนกันนะ ถือว่าเล่นออกมาใช้ได้ แต่เขาไม่ถึงขนาดปรับเวอร์วังสุดขนาดนั้น แต่ว่าถือว่าเล่นได้ดีมากๆ ในขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยมันหน้าตามันไม่ดูเป็น gaming อ่ะแต่มันเล่นได้ดีมากๆ คราวนี้พอเล่นพวกเกมพวกอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันการตอบสนองต่างๆมันดี แล้วก็เรื่องของความร้อนตัวนี้มันระบายพัดลมเนี่ยจากด้านล่างตรงนี้ นี่คือพัดลมของเขาซึ่งอยู่ข้างล่างอ่ามันดูจากข้างล่างเข้าไปแล้วก็ระบายความร้อนใช่ไหมตัวนี้เนี่ยพัดลมเสียงค่อนข้างเบา แม้ว่าเราจะเล่นเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังแบบวีดแบบหูแตกอะไรแบบนั้น อันนี้มันคือทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ครอบคลุมการใช้งานมาก ก็คือใช้ในการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วก็เล่นเกมได้ตัดต่อวิดีโอได้อะไรเงี้ยซึ่งความร้อนเป็นอุปสรรคของแล็ปท็อปอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเวลาเราใช้ชิปเซตที่เป็นกลุ่มของ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยมันจะมีความร้อนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันระบายได้ดีเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะ แล้วก็ ซี พี ยู Intel ตัวนี้คุณผู้ชมมันเป็น generation ที่ สิบสาม แล้วก็เป็นรหัส H ซึ่งมันแรงมากนะคะ ความร้อนก็น้อยลงกว่าตัวก่อน แบตเตอรี่ก็ทำได้ดีกว่าตัวก่อน จะเห็นว่าในตั้งแต่ยุค Gen สิบสองนี่ดูพูดมาเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยคือแบตเตอรี่เนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆ เพราะ Gen สิบสาม เนี่ยก็ดีขึ้นไปอีก เพราะว่าต้องพัฒนาแล้วก็แข่งขันกันไปเรื่อยๆนะสำหรับวงการ ไอ ที ของเรานะคะ แล้วก็การกางจอแบบนี้คุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยก็เหมาะกับการ present งานมากๆนี่นะคะนี่ก็จะเออกางให้เขาดูแบบนี้แล้วก็ดูดู palette สีนะ อย่างนั้นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่แบบเรารู้สึกว่าเออมันคล่องตัวมากๆในการใช้งานต่างๆนะคะเพียงแต่ถ้าถามว่าหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าเออเราเสียดายเนาะเพราะว่าด้วยราคาที่ค่อนข้างจะมีระดับหนึ่งเหมือนกัน รุ่นนี้เนี่ยสีสันจออะไรต่างๆเนี่ยดีทุกอย่างเลยแต่ touch ไม่ได้โหคือถ้า touch ได้ด้วยนี่คือแบบจะดีกว่านี้นะเราใช้ trackpad ได้แหละแต่ว่าถ้ามัน touch ได้ด้วยก็จะดีเพราะว่า มันจะทำให้การทำงานแบบคล่องตัวมากขึ้น นะคะในการใช้งานต่างๆเนาะโอเค อันนี้เราก็แจ้งให้ทราบใน part นี้เฉยๆเนาะตัวลำโพงนี่มันอยู่ตอนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ให้เสียงที่ดีมากๆปกติเนี่ยโน้ตบุ๊กหลายๆเจ้าจะชอบเอาลำโพงเนี่ยไปไว้ข้างล่างด้วยอย่างเดียว แต่อันนี้เนี่ยมันมีทั้งข้างหน้าคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างล่างอีกคู่หนึ่งคือลำโพงมีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เป็นลำโพงแบบ สี่ ตัวเลย ดังนั้นเสียงเนี่ยกระหึ่มรอบทิศทางมาก เวลามันวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยมันชิ่งกระทบหมดวิ่งเข้าหมดแบบนี้นะคะ คือให้ความรู้สึกที่ดีมากสำหรับตัวลำโพง สี่ ตัว เสียงดีใช้ได้เลยทีเดียวนะ เราค่อนข้างชอบในการใช้งานต่างๆ การดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ แล้วก็ตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยเสียงให้รายละเอียดที่ดีใช้ได้ แล้วก็เป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos ด้วย เสียงกระหึ่มดังสะใจมากๆ ดีเลยแหละนะ กล้องรุ่นนี้เนี่ยเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี กล้องหน้าก็ใช้ได้สว่างโอเคมาก แต่ว่าจะติดสีแดงๆหน่อยนะคะ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับกล้องโน้ตบุ๊กมากมายสักเท่าไหร่ดังนั้นก็จะแจ้งให้ทราบตรงนี้ว่าตัวกล้องหน้าคมชัดดี แต่ว่าอาจจะมีความติดแดงๆหน่อย แต่ว่าความสว่างดีนะคะ แล้วก็ดีกว่าพวกกล้อง เอช ดี แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุคนี้เนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่ามนุษย์เราเนี่ยน่าจะเลิกใช้คือตั้งแต่หมดหมดโควิดไปแล้วพูดตรงๆนะเราก็นึกว่าเออหมด work from home ไปแล้วไอ้พวกวิดีโอคอลอะไรก็คงจะลดลดมีความนิยมลงอะไรเงี้ยแต่เปล่าเลยนะทุกวันนี้นะดูก็ยังคุยงานผ่าน Zoom อยู่ยังคุยงานผ่านแบบ พวกแอปวิดีโอคอลหลายๆตัวอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็ยังสำคัญนะคะ แล้วก็แล้วก็ตำแหน่งของเขาเนี่ยนะคะก็อยู่ตรงนี้นะ หลายๆรุ่นก็ไปไว้ตรงคีย์บอร์ดบ้างแล้วก็เคยเห็นนะ เอออะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ก็ปิดได้นะ ปิดกล้องอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้น อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญเหมือนกันว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะไปวิดีโอคอลหรือ video conference เนี่ยตัวนี้ก็สามารถให้กล้องที่ค่อนข้างดีในระดับโน้ตบุ๊กได้ค่ะ ซึ่งด้วยราคาแบบนี้คุณผู้ชมมันเอาไปเล่นเกมก็ได้ไหมฟังเพลงดูหนังได้หมดเลย เราชอบตรงที่ว่ามันไม่สุดโต่งไปทาง gaming ซะแบบ gaming แบบหน้าตาแบบเหมือน Legion ที่แบบเออมันก็ gaming อะแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ตรงกลางพอดีเราคิดว่าคนทำงานหลายๆคนอย่างเราเองก็เล่นเกมเหมือนกัน เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเล่นเกมได้ด้วยในเครื่องแบบนี้ทำงานได้ด้วยแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆเลยนะคะ ในการใช้งานเครื่องเดียวแล้วก็จบน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะเกินไปอะแดปเตอร์ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนี่อะแดปเตอร์อยู่นี่นะดูถือไว้ในมือสักพักแล้วลืมนะคะอะแดปเตอร์เนี่ยมันอันแค่นี้เองนะดูดิ ทุกคนไหมแต่จะบอกว่าเออพอเราถือจริงมันเบามาก ซึ่งเราบอกเลยว่าเออคุณพกพาไปใช้งานต่างๆเนี่ยได้แบบคล่องตัวมาก เอาไป present งานอะไรก็ต่างๆ ก็ชอบมากนะคะ รอบนี้เนี่ยนดุดได้รีวิวตัว Pro นะของ Lenovo Yoga Pro เจ็ด ไอ ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้รีวิวตัว Pro ปกติจะรีวิวพวกกลุ่มของ Slim ถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะพอมาได้ใช้ตัว Pro ปุ๊บเนี่ยโอเคเลย เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือความแบบเป็น Pro ซึ่งมันเป็นคือ professional แล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู แรงๆ อย่าง Intel นะ Generation ที่ สิบสาม อย่าง Core ไอ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยโอ้คือแบบประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันดีมากเลยนะ คือมันคือไอมันคือ Intel อ่ะคุณผู้ชม แล้วรันโปรแกรมอะไรขึ้นมาเนี่ยเรามั่นใจอ่ะเราบอกเลยคือ Intel ก็คือ Intel อย่างที่เรารู้จักกันดังนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เนาะโน้ตบุ๊กที่ดูแล้วอยู่ตรงกลางพอดี เอาไป present งานก็ได้นะเอาไปเล่นเกมก็ได้ เอาไปตัดต่อวิดีโอก็ได้ เอาพกพาไปต่างประเทศคุณจะรักที่นดุดพูดมาก เพราะปกติแค่อะแดปเตอร์นดุดอันเดียวก็หนักเกือบเท่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วอะแดปเตอร์ของ gaming โน้ตบุ๊กนดุดอ่ะอันเบ้อเริ่มเลย ก็เข้าใจแต่ gaming ก็คือ gaming ตัวนี้เนี่ยถือว่าครอบคลุมในการใช้งานที่เป็นลักษณะของการใช้งานแบบกว้างๆทุกๆอย่างที่เราชอบมา เราชอบทุกๆอย่างในตัวเครื่องนี้มากๆเลย น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เรารู้สึกว่าออกแบบมาได้ลงตัวที่สุดตัวหนึ่ง ตั้งแต่นดุดเคยจับโน้ตบุ๊กมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับรายการของนดุดก็ต้องลำลาแล้วนะครับวันนี้นดุดมาในลุคของสาวออฟฟิศเลยทีเดียวนะครับผมว่าจะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นชอบในตัวของ Lenovo Yoga Pro เจ็ด ไอ ตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งนดุดเนี่ยชอบมากบอกเลยว่าชอบมากจริงๆนะคะ แต่อย่างที่เราได้พูดไปเลยดังนั้นใครอยากได้ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราลำลาเพียงนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าเราฟันดีราตรีสวัสดิ์นะกดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย